เรื่องเล่าจากอดีต Kalamazoo ตอนที่ 9 สันทนาการบันเทิง โรบินส์ชอบดูอเมริกันฟุตบอล แต่เขาก็เป็นกรรมการให้คะแนนบาสเกตบอล ของการแข่งขันระหว่างมหาวิทยาลัยต่างๆ ในสนามกีฬารัฐมิชิแกน ไปทีไรก็ให้ผมไปดูการแข่งขันทุกครั้ง ยกเว้นคราวนี้อาจจะเห็นว่าใบคงไม่สนใจ เขาไปซื้อตั๋วการแสดงอะคาเพลล่าวงเล็บการร้องเพลงโดยไม่ใช้ดนตรีเป็นเสียงจากปากเปล่า ที่แรกว่าคงจะแพงเหมือนกันเพราะมาแสดงครั้งแรกแต่ในที่สุดกลายเป็นได้ตั๋วฟรีก็ไม่ทราบเหตุผล ก็งั้นๆแหละ ยังไม่รู้ว่าเขาแสดงอะไรกัน เหมือนงิ้วก็ใช่ เหมือนเต้นเซิ้งบ้านเรา หรือมันตะโกนด่ากันไปมา ก็สุดจะเดา เขาประชาสัมพันธ์เอาไว้ว่าเป็น International Performance การแสดงนานาชาติทีเดียว ก็เห็นด้วยว่าคงเป็นการแสดงของคนป่าหรือคนบ้านานาชาติน่าจะเหมาะสมที่สุด ตอนกลางคืนของวันที่ 10 เป็นวันศุกร์กลับจากหลังเท้าเป็นหน้ามือนุ่มๆเลยล่ะ คือได้ไปดูละครเรื่อง My Fair Lady เคยดูหนังมาแล้วเป็นละครเพลง Musical Play เพราะเพลงเพราะมีวงดนตรีออเคสตราใหญ่มากดังกระหึ่มไปเลย เรื่องก็คุ้นเคย ตามได้ทุกบททุกตอนสนุกมาก นาน3 ชั่วโมงไม่เบื่อไม่ง่วง กลับบ้านไปนอนหลับสบายฝันถึงแต่บุษบาริมทางทั้งคืน เพราะเป็นเรื่องของอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ รับเอาสาวสวยมาปั้นให้เป็นนางเอก โดยสอนภาษาให้สอนกิริยามารยาทจนเข้าสังคมชั้นสูงกับเขาได้ เผลอไปว่านั่นคือเรา <laughs> สติเฟื่อง เช้าวันเสาร์ที่ 11 ไปเยี่ยมสุสานฝังคุณแม่และเคิร์ก มีแต่ความสงบเงียบไว้อาลัยให้ทั้งสองท่าน ยืนรำพึงถึงความเป็นไปเป็นมาตั้งแต่ได้รู้จักกัน น้ำตาก็พลันจะไหล อันนี้ไม่ได้ดัดจริตเลย คิดถึงทั้งสองท่านด้วยความจริงใจ ผมได้มาอเมริกาหลายครั้งก็เพราะความเอื้อเฟื้อเกื้อหนุนของทั้งมัมแอนเคิร์กที่ได้มาเขียนเรื่องไป Kalamazoo ก็ด้วยบารมีของแม่ลูกผู้มีพระคุณกับผมนี่แหละ ที่สุสานนี้เป็นสุสานตระกูลของพวกเขา มีที่เตรียมฝังไว้แล้วทุกคน เป็นสุสานใหญ่มีพื้นที่กว้างขวาง แน่นอนมีคนอื่นอยู่ด้วย ตระกูลฮอตันซื้อที่ไว้ส่วนหนึ่ง หลังจากเยี่ยมสุสานแล้วพวกเราก็พากันไปยูเนียนซิตี้บ้านของมัม ตอนนี้เป็นบ้านของแองจี้หลานของพ่อเลี้ยงโรบินส์กับเคิร์ก ที่เขียนวันเดือนปีย้อนหลังก็อยากให้ตั้งข้อสังเกตว่าเดือนตุลาคมของปีที่แล้ววันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2557 ปีที่แล้วทำไมมาตรงกับวันที่ของเดือนกรกฎาคมปีนี้เพราะตั้งแต่วันที่ 1 คือวันพุธผมเดินทางวันอาทิตย์ที่ 5 และจะเล่าต่อไปนี้คือวันเสาร์ที่ 11 ก็ตรงกัน มันแปลกนะ วันเสาร์ที่ 11 ไปเยี่ยมบ้านเก่าของคุณแม่โรบินส์แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นบ้านของหลานพ่อเลี้ยงของโรบินส์แล้วพ่อเลี้ยงเขาชื่อดิกอันนี้เป็นสามีใหม่ของมัมผมเรียกท่านว่า Dad ดิก ท่านมีลูกชายคนหนึ่งชื่อเดียวกับท่านแต่เป็น junior และมีลูกสาวชื่อเพนนีลูกทั้งสองคนจากภรรยาเดิมเพนนีแต่งงานกับโรเจอร์มีลูกชื่อแอนจี้ Dad ดิกตายลงบ้านก็เป็นของมัมแต่พวกเขามีสัญญากันว่า ถ้ามัมเสียชีวิตลงบ้านจะต้องตกเป็นของลูก Dad ดิกเพราะท่านสร้างบ้านของท่านเองทั้งหมดดังนั้นเพนนีจึงได้ครอบครองบ้านผมก็เคยไปนอนหลังจากมัมล่วงลับไปแล้วเมื่อไป Kalamazoo ครั้งหนึ่ง เมื่อโรเจอร์ตายเพนนีแต่งงานใหม่แล้วย้ายไปอยู่กับสามีใหม่ลูกที่ชื่อแอนจี้จึงได้ครอบครองบ้านกับลูกๆและสามี วันนี้ต้องถือว่าเป็นวันแห่งบรรดาหมาทั้งหลายทั้งปวงไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรบ้างโรบินส์ก็นำโบโบมาที่บ้านแองจี้ก็มีไม่รู้ว่ากี่ตัวนับไม่ถูกแต่จุดเด่นก็คือลูกหมาพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้วัย10 เดือนแต่ตัวเท่าลูกหมาแคระ เห็นจะได้แอนจี้ขึ้นขี่ได้มันแข็งแรงมากยากที่จะบังคับต้องใช้หัวเข่าหนีบเอาไว้แล้วดึงโซ่ด้วยจึงจะเอาอยู่แล้วจึงเอาไปขังกรงให้มันร้องโหยหวนให้ฟังตลอดการเยี่ยมเยือนขากลับบ้านยังแวะไปบ้านเวนดี้พบกับหมาตำรวจของเบรนสามีของเวนดี้มันชื่อรูดี้และหมาของครอบครัวอีก ซึ่งชื่อแฮงค์ ผ่านเรื่องสุนัขไปก่อนนะ บ้านของมัมเปลี่ยนไปมากทีเดียวแต่ก็มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างหนึ่งก็คือมุมนั่งดื่มเบียร์ซึ่งสามีภรรยาคู่นี้เป็นคอนักดื่มเลยทีเดียวละ และมีท่าลงเรือใหม่สมัยเมื่อมัมยังอยู่มันเป็นคล้ายๆแพลงไปนั่งเล่นยืนชมทะเลสาบฟังเสียงคลื่นลมชมนกชมไม้ด้วยความสงบมีสมาธิสุขุมคัมภีรภาพสามารถเป็นนักคิดนักเขียนก็คงได้ถ้ามีพรสวรรค์ปัจจุบันมีแต่ความครื้นเครงก็ดีไปคนละอย่างชอบแบบไหนกันล่ะ หมายเหตุตอนนี้ เอามาลงซ้ำคือผมได้ไป Kalamazoo เมื่อปี 2557 แต่นำมาลงซ้ำครั้งแรกเมื่อปี 2558 และนำมาลงซ้ำแล้วซ้ำอีกในปี 2559 ตามคำเรียกร้อง และตามคำขู่เข็นของผู้ที่ไม่ยอมแสดงตัวผมไม่กลัว เลยนำมาลงอีกครั้งนะครับเบื่อหรือเปล่าล่ะครับ เรื่องเล่าจากอดีต Kalamazoo ตอนที่ 10 วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2557 เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเป็นเดือนกรกฎาคมของปีนี้คริสตี้ลูกสาวคนเล็กของลินและโรบินส์รับยายไปเข้าโบสถ์และให้ใบกับผมไปด้วยแต่มีจุดประสงค์ที่จะให้ผมไปเล่นเปียโนให้บรรดาสัตบุรุษฟังอ้างว่าผมได้รับเชิญจากศิษยาภิบาลพอไปถึงก็เข้าไปประชุมคือไปฟังเขาอ่านพระคัมภีร์และก็อภิปรายซักถามโต้แย้งแก้ไขซึ่งกันและกันปรากฏว่าคุณแม่ของลีนซึ่งมีอายุ 92 แล้วสามารถอ่านหนังสือพระคัมภีร์ใหม่ได้อย่างคล่องแคล่วการก็ดำเนินไปประมาณ1ชั่วโมงแล้วทั้งหมดก็พากันมาเข้าฟังพระวจนะแล้วสวดอภิธรรมหรือพระเวทอะไรก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาและแล้วก็มีเสียงประกาศว่า Welcome to Honorable Guest from Thailand Mr. Ong Ampon will play piano for us this Sunday ไม่มีเสียงตบมือเพราะว่าอยู่ในโบสถ์คริสตี้ก็พาผมขึ้นไปที่เปียโนผมเล่นเพลง Amazing Grace เป็นเพลงวัดของชาวสกอต เสียงถ่ายรูปกันใหญ่จบก็ไม่มีเสียงตบมืออีกสักพักก็เลิกวัดสาธุคุณกับภรรยาก็ยืนทักทายสัตบุรุษอยู่หน้าประตูโบสถ์ท่านกล่าวคำขอบคุณเราอย่างยืดยาวหลังจากนั้นทุกคนก็ไปยังโรงอาหารสำหรับอาหารนั้นสมาชิกนำมาเหมือนกับบ้านเราที่เรียกว่าเอาข้าวหม้อแกงหม้อมารวมแล้วกินด้วยกัน เขาเรียกว่า potluck อุ่นด้วยไมโครเวฟ แต่อร่อยมากทีเดียวกินกันแบบบุฟเฟ่คริสซี่บอกว่า มีสมาชิกวันนี้ถึง70คนต่างก็พากันมาคุยกับเราสองคนถามคำถามต่างๆเกือบทั้งหมดนั้นเป็นผู้สูงวัยผมก็เลยหนุ่มขึ้นมากเป็นกองมาทราบภายหลังว่าเขาได้เตรียมการมานานพอสมควรและลงในเอเจนดาของวัดไว้ด้วย เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านโดยส่งคุณแม่ก่อนยังไม่หมดวันจะเล่าเรื่องไปกินอาหารเย็นกับลีนและโรบินส์ เขาพาเราไปกินที่ร้าน Texas Corral อาหารอร่อยเหลือเกิน ปกติอาหารปักใต้มักจะมีรสจัดจ้าน แต่มันถูกปากของเราอย่างยิ่ง ผมกินอะไรก็ลืมชื่อไปแล้ว แต่มีแป้งคล้ายๆโรตีที่เขาเรียกกันว่า เต่าเตี้ยของเม็กซิกันห่อแฮม ไส้กรอกและอื่นๆ แต่ที่แปลกและเราชอบใจมากก็คือ เขาจะให้เรากินถั่วคั่วแบบไม่อั้น เอามาวางเป็นถังย่อมๆเลย มันคือถั่วคั่วทั้งเปลือก ถั่วลิสงน่ะ เหมือนบ้านเรานั่นแหละ พอกินหมดก็เอาถังใหม่มาวาง แต่เขามีประเพณีประหลาด กินถั่วแล้วต้องเอาเปลือกทิ้งที่พื้น เราก็ไม่รู้เหตุผลของเขาหรอก ถามใครก็บอกว่ามันเป็นธรรมเนียมประเพณีของร้าน Texas Corral มานานแล้ว หน้าประตูทางเข้ายังมีถั่วใส่ถัง 200 ลิตรตั้งเอาไว้ ใครเข้ามา ถ้าต้องรอคิวก็กินไปพลางๆก่อนได้ ผมอิ่มแล้วแต่รอโรบินส์จ่ายเงิน ก็ไปกินต่ออีกเรื่อยๆ คิดว่าจะโกยใส่กระเป๋าได้หรือเปล่านะ ก็กลัวเขาจะด่าเอาเสียผู้เสียคน ไม่กล้าแม้แต่จะถามโรบินส์ เดี๋ยวเขาจะว่ากินแล้วยังคาบอีก หรือยังคิดถึงร้านนี้อยู่เลยนะครับ เหลืออีกไม่กี่ตอนก็จะจบเรื่องของ Kalamazoo แล้วนะครับ โปรดติดตาม Kalamazoo จนจบตอน แล้วจะต่อด้วยเมืองอื่น รัฐอื่นในอเมริกาต่อไป เรื่องของอเมริกายังอยู่อีกหลายตอนนะครับ สวัสดีครับ